สวัสดีครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการส่งคำสั่งซื้อขายผ่านทาง Trading View นะครับ Trading View เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในการเทรดหุ้น แล้วก็คริปโตต่างๆ แต่ท่านอาจจะยังไม่รู้ว่า Trading View เนี่ยมีฟังก์ชันเสริมที่เราสามารถเอา เอ พี ไอ จากทางโบรกเกอร์เนี่ยมาต่อแล้วก็ใช้ในการส่งคำสั่งได้ด้วย มันก็จะเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกเรานะครับ เนื่องจากทาง Trading View นะครับมีกราฟ Technical Analysis ให้เราเลือกมากมาย รวมถึงมีฟังก์ชันที่ทำให้เราสามารถทำสคริปต์ ทำ indicator ทำระบบเทรดได้ง่ายนะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะเปิดบัญชี Demo นะครับ ก็สามารถทำได้โดยการเข้าไปที่เมนูด้านขวานะครับ ที่ชื่อว่า Order Panel นะครับ เป็นหัวลูกศรขึ้นลงนะครับ แล้วก็กดคำว่า Connect Broker นะครับ เราก็สามารถเลือกโบรกเกอร์ที่อยู่ใน list นี้ได้นะครับ เพื่อทำการเชื่อมต่อ แต่ถ้าท่านเห็นแล้วว่าโบรกที่ท่านต้องการเทรดเนี่ยไม่มีอยู่ใน list นี้นะครับ ท่านสามารถสอบถามไปที่ทางโบรกเกอร์ได้ ซึ่งผมเข้าใจว่าเนี่ยอย่างโบรกที่เทรดในตลาดหุ้นไทยผ่านทางสตรีมมิ่งเนี่ยบางโบรกเนี่ยอาจจะยอมให้เรา plug in เทรดกับ Trading View ได้ แต่ท่านก็ต้องไปสอบถามเขาเป็นเคส by เคสนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าปริมาณการซื้อขายของท่านมากพอหรือเปล่าด้วย ก็คือถ้ามากพอทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ ทีนี้โบรกที่ support ตรงนี้นะครับ ก็มีหลายโบรกนะครับ อย่าง Capital เอฟ เอ็กซ์ ซี เอ็ม Saxo Currency dot com ซึ่งเป็นโบรก Top Pick ของ Trading View นะครับ รวมถึง โอ อา ดี เอ แล้วก็ TradeStation ซึ่งเป็นโบรกฝั่งอเมริกานะครับ forex dot com ซี คิว จี Platform นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ถ้าโบรกเกอร์สามารถเอา เอ พี ไอ ที่ใช้ในการส่งคำสั่งมา plug in กับ Trading View ได้ ท่านก็สามารถส่งคำสั่งได้ ส่วนค่าธรรมเนียมเนี่ยก็อาจจะต้องเจรจาเคส by เคสไปนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับ ผมก็จะทำการเปิดการส่งคำสั่งโดยการใช้ Paper Trading นะครับ Paper Trading เนี่ยก็คือบัญชี Demo หรือว่าบัญชีสาธิตนั่นเอง เป็นคำศัพท์ที่ใช้ในสมัยก่อนนะครับ ทาง Trading View เขาก็ยังใช้คำนี้อยู่ ดังนั้นถ้าท่านเห็นคำว่า Paper Trading มันก็หมายถึงการเทรดด้วยเงินปลอมเทรดโดยบัญชีกระดาษนั่นเอง ก็กด Connect นะครับ พอกดเสร็จก็กดคำว่า Connect นะครับ ท่านก็จะได้บัญชี Demo ขึ้นมา อ่ะ ในบัญชี Demo นะครับ ก็จะมี Account Balance หนึ่งแสน เหรียญ Equity แสนเหรียญครับ ก็ยังไม่มีสถานะใดเปิดนะครับ ลักษณะด้านล่างเนี่ยก็เหมือนกับโปรแกรมเทรดทั่วไป เช่น Streaming หรือว่า MetaTrader โฟร์ หรือว่าแพลตฟอร์มการเทรดอื่นๆนะครับ ก็จะมี symbol คือสัญลักษณ์ของที่เราเข้านะครับ เช่นเราเทรด บี ที ซี สัญลักษณ์ก็คือ บี ที ซี นะครับ ไซส์ก็อาจจะเป็น buy sell Quantity ก็คือจำนวนหรือว่า volume ราคาเฉลี่ยในการจับคู่ จุด take profit stop loss แล้วก็ราคาปัจจุบัน แล้วก็ปัจจุบันมี profit loss อยู่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้จากแถบ position อันนี้ ซึ่งตอนนี้เราไม่มีออเดอร์อยู่ มันก็เลยแสดงเลขศูนย์ออกมานะครับ แถบต่อไปก็คือแถบที่เรียกว่า order นะครับ ก็คือดูออเดอร์ที่เปิดอยู่ ประวัติการเทรดนะครับ ว่าอันไหนจับคู่ไป อันไหนถูกปฏิเสธ ประวัติศาสตร์บัญชี แล้วก็ Trading Journal นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทีนี้เนี่ยก็สามารถทำการสลับบัญชีได้จากตรงนี้นะครับ เราก็สามารถทำการตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ในการเทรด Paper Trade นะครับ แล้วก็การเทรดต่างๆ ก็ในที่นี้นะครับ ผมก็จะยังขอไม่ตั้งอะไรนะครับ ผมขอย่อให้มันเล็กลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันใหญ่ไป ในการส่งคำสั่งครับ สมมุติว่าต้องการเทรด Bitcoin เนี่ย เราก็สามารถส่งคำสั่งได้ทั้งหมด สองคำสั่งนะครับ ก็คือ buy กับ sell นะครับ buy ก็คือซื้อ sell ก็คือขาย ถ้าเราทำการ buy แล้วราคามีทิศขึ้นอย่างที่เราคาดหวังไว้ เราก็จะเกิดกำไรขึ้น แต่ถ้าเราทำการ sell และราคามีทิศลง เราก็จะขาดทุน ในการส่งคำสั่งนะครับ มันจะมีคำสั่งอยู่ สาม ประเภท ก็คืออันแรกก็คือคำสั่ง market นะครับ คำสั่ง market ก็คือ การส่งคำสั่งไปที่ตลาดนะครับ คำสั่ง limit ก็คือตั้งราคารอไว้ที่ต้นทุนที่ดีกว่าเดิม แล้วก็คำสั่ง stop ก็คือยอมซื้อเมื่อมัน break out ไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยน Product ก่อนนะครับ เนื่องจาก บี ที ซี ตัวนี้น่าจะเป็น Spot นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวที่เป็น ซี เอฟ ดี นะครับ เพื่อให้มันสามารถเทรดได้ทั้งฝั่งขึ้นและฝั่งลง ถ้ามันเป็น Spot เนี่ย เราจะไม่สามารถทำการ sell ได้ แต่ถ้าเป็น ซี เอฟ ดี เนี่ย เราสามารถทำการเล่นได้ทั้งฝั่งขึ้นและลงนะครับ ก่อนเทรดเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า Product ของเราเนี่ยมีเงื่อนไขยังไง มีลักษณะยังไงบ้าง Specific ขนาดเป็นเท่าไหร่ ทีนี้ผมก็จะลองทดสอบลองส่งคำสั่งนะครับ ผมก็ยังไม่เคยส่งคำสั่งผ่าน Trading View นะครับ ก็ส่งเป็นหนึ่งก่อน ไม่รู้หนึ่งนี่คืออะไร น่าจะหมายถึงหนึ่งเหรียญมั้ง ผมก็จะคีย์เลขเป็นหนึ่งดูก่อน ทีนี้ในการเทรดเนี่ย ผมยิงเลือกเป็น Market ยิง Quantity หนึ่งหน่วย ก็คืออาจจะยิง Bitcoin หนึ่ง หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็เราสามารถตั้งจุด take profit stop loss ได้นะครับ สามารถทำเป็น pip ได้ pip เนี่ยก็คือทศนิยมตำแหน่งสุดท้ายนะครับ หรือว่าตั้งเป็นราคา หรือว่าตั้งเป็นจำนวนเงินก็ได้ ซึ่งมันจะปรับให้เราอัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นราคานะครับ สมมุติว่าเป็น ห้าแปดเก้าเก้าศูนย์ อ่ะ ผมจะทำการเล่นฝั่ง buy นะครับ stop loss ก็สมมุติว่าเป็น ห้าแปดเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ ถ้าผมตั้งที่ไว้ที่ราคาเนี้ย ผมส่งคำสั่งปุ๊บ ผมจะยังขาดทุนยังไม่ break even นะครับ มัน มันจะต้องมากกว่านี้ มันบอกว่าผมใส่ราคาต่ำไป ดังนั้นก็ใส่เป็น ห้าเก้าห้าศูนย์ศูนย์ อ่ะ ก็สามารถส่งได้นะครับ อันนี้ก็ต้องดูเงื่อนไขของโบรกด้วยว่าการตั้ง profit stop loss เนี่ยจะต้องห่างจากราคาปัจจุบันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นบัญชี demo แต่เขาดึงราคามาจากโบรกโอดะนะครับสำหรับอันนี้ ก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ว่าทุกอย่างถูกต้องนะครับ อ่ะ buy ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันบอกว่าต่ำสุดเท่าไหร่ ก็ผมใส่ต่ำสุดไปก่อนครับ แล้วก็กดนะครับ ก็เรามี risk ทั้งหมด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่าเรามีแสนเหรียญยิงไปเท่ามดนะครับ ก็กด buy นะครับ อ่ะ พอกด buy เสร็จ มันก็จะขึ้นอะไรมาไม่รู้เต็มเลยว่า buy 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 ตัไอ้ buy stop เนี่ยก็คือ ที พี ของเรานะครับ buy limit ก็คือ stop loss โปรแกรมมันจะเข้าใจแบบนี้นะครับ โดยปกติของการเขียนโค้ด ทีนี้ลากขึ้นมาหน่อยนะครับ มองไม่เห็นว่ามันขึ้นอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ก็มันก็บอกว่า symbol ก็คือ โอ อันดะ บี ที ซี นะครับ ก็เป็น บี ที ซี จากโบรก โออันดะ นะครับ ไซส์ก็คือ buy quantity ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ขยับให้ตายก็ราคาไม่วิ่งเรายิงไปเท่ามดเทียบกับเงินแสนเหรียญนะครับ ก็ fill ที่ราคานี้นะครับ ห้าหมื่นเก้าสิบห้า ก็ถือว่าค่อนข้างตรงนะครับ Take Profit โอเค Stop Loss อ่ะ ทีนี้มาดูก่อนว่า Take Profit Stop Loss มันแสดงบนกราฟยังไง ปึ๊บ โอเค ก็แสดงคล้ายๆกับ เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ก็ค่อนข้างเกะกะ แต่ผม แต่ผมคิดว่ามันเราสามารถ config ค่าต่างๆได้ใน setting ตรงนี้นะครับ แต่ผมจะยังไม่ทำนะ ทีนี้ผมขอปิดไปก่อนนะครับ Quantity เนี่ยน่าจะเป็นจำนวน Bitcoin นะถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ทีนี้ผมขอปิดไปก่อนวิธีปิดก็อาจจะทำได้หลายวิธีนะครับ คลิกขวาแล้วโค้ดหรือว่ากดกากบาท หรือว่ากดอันนี้นะครับ หัวปากกาเพื่อ Bonify ที พี Stop Loss ได้ แต่ผมกดกากบาทปิดไปก่อนนะครับ มันอนุญาตให้เราปิดบางส่วนด้วย โอโอเค แพลตฟอร์มค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ ก็กดปิดปุ๊บ ก็ปิดมันก็โชว์ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ผมทำการส่งคำสั่ง buy ไปแล้วนะครับ แล้วทำการปิด ผมก็จะเปลี่ยนมาเทรดในฝั่ง sell นะครับ วิธีการก็คือเอาเมาส์มาคลิกให้เลือกฝั่ง sell นะครับ แต่แล้วเราก็จะส่งคำสั่งแบบ Market เช่นเดิมนะ ก็จะส่งคำสั่งเป็นหนึ่ง Bitcoin นะครับ ไซส์ที่เล็กที่สุดที่ โออันดะสามารถส่งให้เราได้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ผมจะใส่เป็น หนึ่ง นะครับ stop loss นะครับ เนื่องจากเราจะ sell นะครับ stop loss เนี่ยจะต้องเป็นราคาที่สูงกว่าราคาปัจจุบัน ก็ถ้าท่านทำคำนวณเป็น pip ได้ก็ใส่เป็น pip มันก็จะปรับให้ท่านเองนะครับ ก็เป็น หกหมื่น แล้วกันนะครับ stop loss ต้องอยู่สูงกว่าราคาปัจจุบัน take profit อ่ะ ห้าพันเก้าร้อย ไว้แล้วกัน เสร็จแล้วมันก็จะบอกว่ามูลค่าสินค้าที่เราเทรดเนี่ยมีมูลค่า ห้าหมื่น เหรียญ เรามีเงินแสนเหรียญ โอเค มันก็ไม่ได้เสี่ยง ก็กด sell พอกด sell เสร็จ มันก็จะตั้ง ที พี stop loss ให้เราดังที่เห็นในรูปนะ พอดีผมตั้ง ที พี สั้นไปแต่ stop loss ค่อนข้างกว้าง มันก็เลยขึ้นแบบนี้นะครับ หรือจะทำการ buy limit buy stop ก็ทำได้นะครับ อ่ะ เอาเมาส์วางไว้ที่ตรงแกนราคานะครับ กดเครื่องหมายบวก แล้วก็ผมจะทำการ buy limit นะครับ มันก็จะขยับมาที่ buy limit ตรงนี้ที่ราคาที่เราตั้งให้เลย ไม่ต้องมากรอกราคาอีกครั้งนะครับ ก็ผมจะทำการ buy limit หนึ่ง หน่วย โดยไม่ทำการตั้ง ที พี stop loss นะครับ ก็เดี๋ยวจะงง เดี๋ยว ที พี stop loss มันจะซ้อนกันแล้วงง ก็กด buy นะครับ แล้วก็จะได้คำสั่ง buy limit มาตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างดีนะ หลังจากทำการ buy limit แล้วผมก็จะทำการ sell limit ไปบ้าง sell limit ก็คือเราต้องตั้งที่ราคาสูงกว่าราคาปัจจุบัน แล้วก็ที่จริงก็สามารถคีย์ได้เลย แต่ผมก็จะ sell เลยนะครับ มันก็จะเป็นการตั้งดักราคาไว้ที่ตรงนี้นะครับ สำหรับคำสั่ง stop order ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็จะไม่ส่งคำสั่งให้ดูนะครับ แต่อยากให้ท่านรู้ว่าการส่งคำสั่งใน Trading View เนี่ย สามารถส่งคำสั่งได้ สาม ประเภทก็คือคำสั่ง Market ก็คือเป็นการยิงไปที่ราคาปัจจุบัน คำสั่ง limit นะครับ ก็คือดักรอไว้รอต้นทุนที่ต่ำกว่า ถ้าเป็น buy เนี่ยก็คือรอย่อก่อนแล้วก็ซื้อ ถ้า sell เนี่ยก็รอเด้งก่อนแล้วก็ค่อยขาย ส่วนคำสั่ง stop เนี่ยก็คือซื้อเมื่อ break out ในทิศทางที่มันแพง เช่นคำสั่ง buy stop ก็คือ buy เมื่อมันทะลุผ่านแนวต้านไปได้ คำสั่ง sell stop ก็คือคำสั่ง sell เมื่อมันหลุดแนวรับลงมานะครับ ก็อันนี้ก็คือขึ้นออเดอร์ขึ้นมาแล้วขาดทุนอยู่ สามสิบหก เหรียญนะครับ ทีนี้ผมจะทำการปิดนะครับ ก็กากบาทนะครับ ถ้าท่านต้องการส่งคำสั่งอย่างรวดเร็วเนี่ย ก็สามารถส่งโดยใช้ตัว Depth of Market ได้นะครับ มันก็จะค่อนข้างเร็วนะครับ เห็นไหมครับ กดปุ๊บ ก็กดไปได้เลยนะครับ ถ้าท่านเทรดแบบช่องใกล้ๆครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ สมมติว่าผม buy limit นะครับ ก็ให้ quantity เปลี่ยนนะครับ เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เพื่อจะได้รู้ว่าเป็นอีกหนึ่งออเดอร์ก็กด มันก็จะขึ้นในกราฟให้เรานะครับ มันก็จะมี buy limit ศูนย์จุดห้า ตั้งดักรอให้เรานะครับ ทีนี้สมมุติว่าผมจะยกเลิกคำสั่ง pending order นะครับ จะทำยังไง ก็เข้าไปที่ order ที่ active อยู่นะครับ ก็ cancel order คลิกขวา cancel order cancel order cancel order ให้หมดนะครับ ก็คลิกขวาไปเรื่อย มันน่าจะมีวิธีลัดหรือว่าให้เราทำปลั๊กอินมาปิดได้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ออเดอร์ที่เรา cancel ก็จะเหลือ position ที่เราเปิดอยู่แค่อันเดียว ผมก็จะปิดทิ้งไปนะครับ พอปิดเสร็จเนี่ย เงินมันก็จะต้องลดลงเนาะ โค้ด อ่ะ เงินก็ลดลง ก็ open position ก็เป็นศูนย์ ว่าเป็นการเคลียร์ทิ้งไป เราสามารถดูประวัติการเทรดได้จาก history นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง Account history เกิดอะไรขึ้นบ้าง ตั้งแต่เราเข้ามาปิดบวกลบไปเท่าไหร่ Trading Journal เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ส่งออเดอร์ ออเดอร์ที่เท่าไหร่ ก็ถือว่าเว็บค่อนข้างลื่นไหลนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบา เพียงแค่ท่านสามารถขอ เอ พี ไอ จากทางโบรกเกอร์มาได้ ก็สามารถส่งคำสั่งได้แล้วนะครับ ส่วนค่าบริการเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทาง Trading View จะเรียกเก็บยังไงนะครับ แล้วก็ทางโบรกเกอร์เนี่ยจะมีการชาร์จยังไง แต่ก็สามารถเข้าไปลองคุยดูได้นะครับ เพราะว่าผมก็รู้สึกว่ามันเป็นฟังก์ชันที่โอเคอันหนึ่งนะครับ ก็คือ Trading View เนี่ยมันเหมาะกับการดูกราฟเทคนิคอยู่แล้วนะครับ เราอาจจะจ่ายเงินค่า Data รายเดือน แล้วก็ทำการปลั๊กอินกับโบรกเกอร์ทำให้เวลาเทรดเนี่ยเราไม่ต้องดูหน้าจอหลาย ๆ อัน ไม่ต้องเปิดโปรแกรมเยอะ ๆ ก็สามารถส่งคำสั่งจบได้ในโปรแกรมเดียวนะครับ ก็หวังว่าเพื่อน ๆ เนี่ยจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ